Frenzied Hospital Tycoon.
ผู้ประกอบการโรงพยาบาลคลั่ง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ท่านพบกับผมคนนี้แล้วเอเกมแมนสำหรับการกลับมาจากโหมดออฟไลน์นั้นแล้วพอเปิดเน็ตขึ้นมาเราก็จะสามารถดูวิดีโอเพื่อรับรายได้เพิ่มเติมได้คูณ2ก็นี่เราก็จะ ดูวิดีโอกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบ คลิปวิดีโอ แล้วพอจบคลิปวิดีโอปั๊บก็จะขึ้นกากบาทที่อะไรแล้วก็กดกากบาทออก แล้วก็ตัวเกมนี้ก็ มันก็จะให้ เดี๋ยวนะรอจบโฆษณากันข้ามกัน โอเคเรามาต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว ก็ตอนนี้เราก็สามารถสร้างห้องทันตกรรมได้แล้ว แล้วก็ สร้างห้องทันตกรรมกัน สวิง ไหนว่าห้องทันตกรรม นี่เราสร้างห้องทันตกรรมได้แล้ว ชื่อห้องอะน้ำยาบ้วนปอก สงสัยปากเขาคงเหม็นมากจึงต้องไปน้ำยาบ้วนปาก ตอนนี้เรามาดูได้ว่าเราสามารถรักษาโรคต่างดาวนี้ได้อย่างถ้าจะโดนสารเคมีอะไรบางอย่างส่วนรูปคนที่เต้นอยู่ตรงนี้ก็เป็น รายได้เสริมของเราที่เราสามารถอาจดูโฆษณาแล้วเราอาจจะได้รายได้เสริมเราจะมาดูโฆษณากัน ก็พอหลังจากดูโฆษณาจบเราก็จะได้รายได้เสริมแต่อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาไปเราก็ดูโฆษณาต่อไปเรื่อยๆจนจบแล้วก็ตัวเกมนี้ก็ยังมีห้องตรวจอีกหลายห้องตรวจแล้วก็ยังมีโรคอีก40กว่าชนิดห้องตรวจอีก100กว่าห้องที่ยังไม่ได้เปิดตัวออกมาก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะดูผมทำคลิปต่อก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะๆนะครับ เมื่อต่อจากความเดิมจากที่แล้วตอนนี้เราก็ได้คนไข้เพิ่มขึ้นแล้ว รู้สึกว่าคนนี้เขาจะเป็นโรค ฟันปวดไฟฟ้าจี๊ด <laughs> ฟันปวดไฟฟ้าจี๊ดคงต้องเข้าไปให้คุณหมอเขารักษาซะแล้ว เราจะต้องใช้เงิน 5B ในการ ซื้ออุปกรณ์ใหม่แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินเลย ดูโฆษณาจ้างลูกจ้างดีกว่า ก็สำหรับเกมนี้เราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อจ้างลูกจ้างขึ้นมาได้แล้วก็เราก็สามารถดูโฆษณาเพื่อเล่นเราจะได้เงินเพิ่มมานั่นเอง กดกระเป๋าเลยแล้วเราก็ได้ลูกจ้างเพิ่มแล้วเพิ่มรายได้อีก 5% แล้วเราก็อัปเกรดตอนนี้เรามีเงินอยู่ 5M เนี่ย5 ล้านเนี่ยโอ้เรารวยมากเรามีเงินอยู่5 ล้าน สร้างรายได้ต่อนาทีนี่ได้เป็นแสนน่ะโอ้โหยังได้โคตรเยอะเลย แล้วเวลามีการรักษาโรคหน่อยติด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 รวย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  จ้างหมอมาดีกว่า ส่วนมากถ้าไม่อยากเสียเงินซื้อหมอมา ก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นการดูวิดีโอเพื่อที่จะเอาแพทย์เข้ามานั่นเอง ก็ สำหรับช่องผมช่องเอเกมแมนก็จะลงคลิปเวลา 11 นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ของทุกวัน นอกจาก 11 นาฬิกาแล้วก็จะเป็น เวลา 1 ทุ่ม ไม่ก็ 2 ทุ่มขึ้นไป ถึงจะลงคลิปอีกทีหนึ่ง ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เอเกมแมน AGM มีแจกลิงก์เกมใต้คลิปทุกคลิปเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะบอกว่า ผมจะพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆ จน แบบว่า ไม่มีวันสิ้นสุดนะให้ทำคลิปได้ต่อไปเรื่อยๆ คือผมก็อยากจะให้มีคนมาดูก็เลยอยากจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้เราก็อัปเดตห้องผู้ป่วยต่อ โอ้คนนี้รู้สึกว่าเขาจะเป็นโรคประหลาดมากแล้วเขาก็หายแล้วภายในพริบตาซึ่งสัตวแพทย์และหมอที่เป็นคนที่เก่งมากที่ต้องใช้คำว่าสัตวแพทย์นั่นก็คือมันมีแต่สัตว์ประหลาดมารักษาที่นี่ <laughs> มันมีแต่สัตว์ประหลาดและรักษาที่ดี ซึ่งเขาเป็นโรคออร่าเขียวขึ้นตัว นี่กำลังเข้ามาคัดกรองอยู่ เอ๊ะคุณเป็นอะไรอ๋อคุณเป็นโรคพาสเตอร์ แกะไม่ออก ไหนมาดูหน่อยได้ว่าตรงนี้ห้องวิจัยของเราไปถึงไหนแล้ว นี่แล้วมันก็มีเงินมาอีกแล้ว เงินมาให้ตลอดเลย ส่วนตรงนี้ก็มีคนไข้ประหลาดประหลาดเข้ามาที่เรายังรักษาไม่ได้ เพราะว่า เรายังต้องขยายโรงพยาบาลไปอีกไงเดี๋ยวเราก็กดตรงหมวกวิศวกรกับปัจเจตรงนี้ แล้วเราก็กดตรงรูปคล้ายๆไอ้ไวรัสตรงเนี้ย ก็ มันก็จะมีแผนกวิจัยให้ซื้อแล้วตอนนี้ แล้วก็อัปเกรดแผนกวิจัย วิจัยโรคใหม่ๆเพื่อทำการรักษาในโรงพยาบาลของคุณ เย้ เราจะรักษาโรคใหม่ๆกันได้แล้ว โรคหวัดเพิ่มเติม อาหารเป็นพิษดูดซับสารพิษปวดฟัน โรคเรื้อรัง ตอนนี้ค่ารักษาของเราโรงพยาบาลเรารวยมาก ซึ่งโรงพยาบาลเราจะต้องการเงินมากกว่านี้เพื่อที่จะ สร้างชื่อเสียง โรงพยาบาลเราต้องมีชื่อเสียง เก็บเงินสัก100 M เพื่อที่จะเปลี่ยน นี่ไปแล้วเพิ่มเงินกันแล้วเรามาจ้างหมอเพิ่มอีกคนนึงกันเถอะติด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  โอ้โหตอนนี้เรามีหมอเพิ่ม2คนแล้วหมอแตกเพิ่ม2คนแล้วครับ ตอนนี้ผู้ป่วยกำลังขุดแร่ธาตุจากฟันอยู่ <laughs> สงสัยมีแร่ธาตุเยอะมาก ส่วนห้องที่ใช้ยาดองฉีดเข้าตัวนี้ยังไม่มีคน ตอนนี้หมอแปลกของเรายังหลับอยู่ยังว่างอยู่แล้วก็มีคนบ้าเต้นไปเต้นมาแจกเงินอยู่ ตอนนี้เรายังมีโรคที่เรายังไม่สามารถรักษาได้ ก็ ฝากทุกคนกด ไลค์กดติดตามกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ เพื่อที่โรงพยาบาลเราจะได้สร้างห้องขึ้นมาเป็นร้อยกว่าห้องได้อย่างสำเร็จสิ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงพยาบาลเราจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังที่หนึ่ง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากดู ว่ามีห้องอะไรเพิ่มมาอีก อย่าลืมติดตามคลิปหน้า See you again goodbye ก็เกมแมน AGM บ๊ายบาย